ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูรถกลางร้านกันบ้างนะคะ อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจค่ะพลอยนำเสนอคันนี้เลยนะคะ เป็น Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อนๆคะรถยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้างพิมพ์บอกได้นะสำหรับใครที่สนใจออกรถนะคะ สามารถปรึกษาเคสได้ฟรีนะ ยังไม่ต้องจองยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะ ถ้ายังไม่ชอบปรึกษากันก่อนได้ โอเคไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคันนี้กันก่อนเลยค่ะ น้องเป็น Mu-X Ultimate เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะ รถสีขาวมุกค่ะ กระจังหน้าเท่ๆแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ Daylight Projector ค่ะ เซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะคะ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้ด้วยค่ะ ในส่วนของล้อนะคะได้ล้อแม็กนะคะ จัดไว้ให้แล้วนะคะ หนึ่งชุดค่ะ ยางคุณภาพดีโตโยค่ะ เป็นยางปีใหม่เลยนะทุกคนค่ะ กระจกด้านข้างค่ะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกด้วยนะคะ มือจับนะคะ เป็นมือจับตกแต่งลายเคปล่าแบบนี้มาให้ด้วยค่ะ กันสาด Youth for All All New D-Max ตรงรุ่นเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาดูกันที่มุมด้านหลังกันบ้าง นี่นะคะ ก็เป็นรถสีขาวมุกนะคะ รถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่น่าใช้มากๆ Mu-X Ultimate หนึ่งจุดเก้า ค่ะ กล้องหลังนะคะ เซ็นเซอร์หลังมีให้ครบค่ะ ยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์ เอส โอ เอส มีไว้ให้ครบแล้วนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี สวยๆด้วยนะ เดี๋ยวพลอยให้ดูนะคะ กุญแจ Smart Keyless อยู่นี่ทุกคน นี่จ้ะ เดี๋ยวพลอยให้ดูว่า นี่นะคะ ระบบไฟสวยๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถเปิดนะคะ นี่ดูกัน ประตูท้ายนะคะ กดเปิดได้นะคะ จากด้านหลังเลยนี่นะคะพลอยเปิดจากกุญแจเห็นไหมคะ สะดวกสบายสุดๆเลยนะ เป็นตัว Ultimate เลยนะคะ ภายในได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างกำลังดีนะคะ เบาะก็ปรับราบได้เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระไปได้อีกค่ะ นี่คือบรรยากาศรถนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง สวยๆเลยทุกคนคะ ใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ หรือว่ารถครอบครัวสักคันนะคะ แนะนำเลยรุ่นนี้น่าใช้ที่สุดเลยค่ะ เอาล่ะสำหรับภายในนะคะ ที่นั่งของผู้โดยสารเป็นยังไง เดี๋ยวพลอยขออนุญาตซูมเอาท์นะคะ แล้วมาดูกันค่ะ นี่นะคะสำหรับภายในนะคะ ได้ชุดเบาะนะคะ สวยๆ ที่ดีไซน์นะคะ มาเป็นชุดเดียวกันลายเดียวกันเลยนะคะ ชุดเบาะพับราบได้นะคะสำหรับเบาะแถวหลังสุด เพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับไฟกลางเก๋งสามารถปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิได้เลยนะจ๊ะ มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี มีเต้าเสียบไฟด้วยนะคะ นี่คือเบาะสวยๆเลย มาดูกันต่อนะคะสำหรับที่นั่งของคนขับล่ะมีออปชันอะไรบ้าง นี่จ้ะนะคะ เปิดมาปุ๊บนะคะเพื่อนๆเริ่มจากแผงประตูเลยนะ แผงประตูนะคะลายเดียวกับเบาะเลยนะ ชุดเดียวกันนะคะ นี่กระจกปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ที่นั่งคนขับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้นะ มาพร้อมกับเบาะ Coolmax นะคะ เป็นเบาะที่นั่งและสบายนะคะ สบายแบบไหนเดี๋ยวเรามานั่งกันเลยดีกว่าค่ะ ขึ้นรถกัน โอเคนะคะ เดี๋ยวพลอยปรับเบาะนะคะ ปรับเบาะให้นั่งสบายที่สุดนะคะ เลื่อนไปด้านหน้านะคะ เหยียบเบรกให้พอดี กดปุ่ม Push Start ได้เลย นี่นะคะ Mu-X Ultimate หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ไมล์วิ่งไปนะคะ แค่ เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า โลเท่านั้นค่ะ ได้พวงมาลัย Multi Function Cruise Control นะคะ โหมดต่างๆ อยู่ตรงนี้ปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้หมดเลยนะคะ จอตรงกลางขนาดใหญ่เลยเพื่อนๆเข้าเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะ นี่ปุ่มโฮมของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถฟังเพลงเป็นจอสวยๆเลยนะคะ มาดูกล้องหลังกันค่ะ กล้องหลังก็คมชัดแบบนี้มาพร้อมกับเลนส์นำสายตา นี่นะคะ แอร์นะคะ ก็เป็นแอร์ดิจิตอลค่ะ ปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยนะ อย่าลืมกดปุ่มออโต้นะคะ ให้แอร์ได้ทำงานกันแบบอัตโนมัติเลยค่ะ ในโซนของเกียร์ เพื่อนๆได้เกียร์ออโต้ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้ค่ะ book service ติดรถมาให้ กระจกตัดแสงรบกวนออโต้ให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็น Mu-X Ultimate หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง กับราคาพิเศษเพียง หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทค่ะ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ อยากได้คันนี้ต้องทำยังไง ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปนะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาเป็นเจ้าของคันนี้กันเลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ รถสวยๆมีอีกเยอะเลยค่ะ